ติดตามในเรื่องของผลการขอรับโครงการขอรับงบกลางค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ โดยรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองได้ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ติดตามผลโครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบกลาง ตามอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี นายทิติวัฒน์ อดิศรพันกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อติดตามการดำเนินงานการนำเสนอข้อมูลโครงการ ที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณ โดยมีนายสเนติ จิรพาสอังกูล หัวหน้าสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล และติดตามการลงพื้นที่ที่บ้านหนองเขียวและกลุ่มบริวารตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ตรวจความพร้อมและความเหมาะสมของโครงการขยายผลในพื้นที่บ้านหนองเขียวและกลุ่มบริวาร
นอกจากนี้ค่ะยังได้ติดตามผลการดำเนินงานส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ในพื้นที่ศูนย์ขยายผลโครงการพัฒนาตามพระราชดำริบ้านหนองเขียว เป็นแหล่งสาธิตส่งเสริมและขยายผลการใช้งานระบบไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ รวมทั้งรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ในพื้นที่สายส่งไฟฟ้าเข้าไม่ถึง บ้านแม่หาดหมู่ที่ 7 ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และการเข้าถึงบริการด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และขยายผลการใช้งานระบบไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้